ก็เดี๋ยวมาดูว่าทางขึ้นแพของเรา รถเราจะครูดไหมนะครับ นี่รถฮุนไดสี่ล้อขึ้นไปเรียบร้อยอย่างสบายๆ โอเคครับ ตอนนี้ตามคิวรถเราแล้วครับ มาลุ้นกันเพื่อนๆได้ได้ เอียงมาดี เอียงมาดี โอเค ผ่าน ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสายหมอกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนะครับ สังเกตว่าหมอกค่อนข้างจะหนามากเลยนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้หมอกจะหนากว่าช่วงที่เราผ่านมาช่วงแรกๆเองนะครับ ควรขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ตอนนี้น้อยกำลังลงไปซื้อกาแฟนะครับ ที่ร้านโจมาคาเฟ่นะครับ ที่เรามาเมื่อวานนะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับ น่าจะมีฝนตกปล่อยๆแล้วครับ ก็มาดูกันว่าการเดินทางกลับจังหวัดน่านของเราจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางนะครับ ตอนนี้ด้านหน้ามีรถติดหนักมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าติดอะไรนะ เดี๋ยวไปรอดูกันครับเพื่อนๆ
ตำรวจตั้งด่าน
นี่
ครั้งแรกที่เราเจอตำรวจ
นี่ด้านหน้ามีรถชน
อุ๊ยแต่ว่า
อยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์
แห่งชาติหลวงพระบาง แต่ว่ามันจะเราจะไปได้ยังไงอ่ะ มันแคบมากเลยนะ
ถ้าคันนั้นไปได้ก็ไปได้ กระบะหน้าเรายังไปได้เลยนะ
เฮาสิฮอดบ่
โอ้โหกว้างเราพ้น
โอ้ย ดูขอบด้วยนะที่รัก
เฮ้ยนี่
เฮ้ย อีนี่
จะรีบมาทำไม ตอนนี้เราก็ผ่านจุดที่รถชนกันมาแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางเลยนะ ตรงหน้าประตูเลย ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปข้ามแพขนานยนต์นะครับ เพื่อเดินทางกลับด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่านนะครับ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะรีวิวเส้นทางนะครับ ในการเดินทางกลับไปนะครับ ที่ด่านห้วยโก๋นแบบละเอียดเลยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังจะดูเส้นทางอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับเส้นทางที่จะไปลงแพขนานยนต์นะครับ จะเป็นเส้นทางที่เป็น one way นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดพิกัดแพขนานยนต์ไว้ให้นะ เพื่อนๆจะได้ไม่เลยหรือไม่หลงกันนะครับ รายละเอียดจะอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงทางลงของแพขนานยนต์กันแล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีกำแพงสังกะสีสีแดงๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลี้ยวขวาลงมาได้เลยนะครับ พอขับลงมาแล้วเราก็มาจอดต่อคิวนะครับ เพื่อรอที่จะข้ามแพขนานยนต์นะครับ ตรงนี้ก็รอแพสักครู่หนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะตอนนี้เขาก็จะให้รถมอเตอร์ไซค์นะครับลงไปก่อนนะครับ แล้วก็รถยนต์ก็เดี๋ยวรอตามขึ้นมาทีหลังนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงคิวรถยนต์กันแล้วนะครับ ผมก็ขับตามนะครับ รถกระบะฮุนไดมามานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าทางขึ้นแพของเรา รถเราจะครูดไหมนะครับ นี่รถฮุนไดสี่ล้อขึ้นไปเรียบร้อยอย่างสบายๆ โอเคครับ ตอนนี้ตามคิวรถเราแล้วครับ มาลุ้นกันเพื่อนๆได้ได้ เอียงมาดี เอียงมาดี โอเค ผ่าน ขาขึ้นผ่านนะครับ ไม่คูดนะครับ ขึ้นมาแล้วเขาก็โบกเข้าช่องจอดนะครับ ของเราก็จะเป็นช่องด้านขวานะ รอดไม่คูด ไม่คูด โอ้โห ตื่นเต้นมาก อย่างเตี๋ยว เฮ้ งงกันใหญ่ครับ งงกันใหญ่ มาได้ยังไง รถเตี้ยแบบนี้มาได้ยังไงงงเลยงง
จอดเรียบร้อย
เขาชอบนะครับเนี่ยเขาชอบกัน
ไม่ตามนะรอบนี้นะ เอ้ย
เดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศการข้ามแพนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้รอเรือเต็มนะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้ว ค่าบริการรถยนต์ในการข้ามแพขนานยนต์นะครับ สี่หมื่น กีบนะครับ ก็ไม่แพงนะ โอเคอยู่ ระยะเวลาในการข้ามก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ
A few minutes later.
ค่ะ เออ เขาบอกให้ไปฝั่งนู้น ไปไปซ้ายไปซ้าย <laughs> จะตกระไดว่ะ
ได้เหรอ
อู้ <laughs> เดี๋ยวขอบใจ
ขอบคุณครับ
เขาก็เสียวกับเรา
จากแพขนานยนต์นะครับเราก็เดินทางนะครับผ่านหมู่บ้าน เราก็วิ่งตามเส้นทางหลักไปเรื่อยๆเลยนะครับยาวๆเลย ช่วงนี้ก็จะมีเป็นหมู่บ้านนะครับก็ขับระวังคนระวังรถมอเตอร์ไซค์ระวังชาวบ้านพื้นที่กันด้วยนะครับ เส้นทางช่วงนี้จะเป็นทางคอนกรีตนะครับที่ค่อนข้างเรียบนะครับก็ขับสบายๆนะครับมีหลุมมีบ่อบางนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆ ขับมาสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะมาเจอวงเวียนนะครับ วงเวียนนี้ให้เราเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับจะไป ที่เมืองหงสานะครับ เลี้ยวซ้ายมาเลยนี่เลยครับตามนี้เลย พอเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับเราก็วิ่งขับตรงไปยาวๆเลยนะครับเราก็จะเข้าเส้น สี่ บี นะครับ เส้น สี่ บี นี้เราก็ขับตรงยาวๆนะครับตามเส้นทางหลักไปเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาใดๆเลย ก็เส้นนี้น่าจะเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรนะครับจะเป็นทางขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาแบบยาวๆไว้นะ ช่วงเส้นทางนี้ก็เพื่อนๆก็ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะผ่านหมู่บ้านเช่นเคยนะก็ต้องขับรถระวังเด็กระวังสุนัข ระวังมอเตอร์ไซค์กันด้วยนะครับ แต่ว่าเส้นนี้ข้อดีอย่างคือรถยนต์ยังไม่ค่อยเยอะนะครับแต่รถบรรทุกจะไม่ค่อยมีเลยนะครับเพราะว่าเส้นนี้จะต้องข้ามแพขนานยนต์เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเป็นรถใหญ่ข้ามได้นะครับ ตามเส้นทางนะครับจะเป็นหมู่บ้าน ซึ่งตามหมู่บ้านก็จะมีร้านขายของชำนะครับ มากมายเลย ซึ่งเราก็เลือกแวะที่ร้านนี้นะครับ แล้วก็ซื้อพวกเครื่องดื่มนะครับ กลับไป แต่ว่าสำหรับการซื้อเครื่องดื่มกลับไปนะครับ พวกเหล้าหรือเบียร์เนี่ยเราจะได้แค่คนละหนึ่งลิตรเท่านั้นนะครับ ก็อย่าซื้อกลับไปเกินนะครับเพื่อนๆ ก็ขาที่เราเข้าฝั่งไทยแล้วเขาจะมีกรมศุลกากรนะครับ ในการตรวจค้นครับรถของเราถ้าเกินก็จะถูกยึดนะครับสำหรับเส้นทางช่วงนี้จะเป็นทางขึ้นเขาแล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีป้ายให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ จะเป็นทางขึ้นเขาแบบยาวๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ยาวจริงครับ ยาวจัดเลย ดูเลยครับ ยาวจริง ขึ้น มันก็จะขึ้นแบบยาวๆนะครับ แล้วก็จะลงแบบยาวๆเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับเราขับรถข้ามภูเขาครับ มีขึ้นแล้วก็มีลง มีขึ้นแล้วก็มีลงตลอดเลยนะครับ แต่ว่าเส้นทางเป็นเส้นทางคอนกรีตที่แบบเรียบนะครับ ก็จะขับง่ายหน่อยตอนนี้เราขึ้นมาสุดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางลงแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางลงยาวๆเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆใช้เกียร์ต่ำกันด้วยนะครับ ลงแบบยาวๆจริงๆเลย ระหว่างทางนะครับ เราก็จะเจอบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เป็นถนนที่ตัดผ่านภูเขานะครับ แล้วก็มีความเขียวขจีมากๆเลย แล้วก็ช่วงที่ผมไปจะมีฝนตกปล่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะ ก็บรรยากาศก็สวยงามมากเพื่อนๆ ก็มีแวะลงไปถ่ายรูปบ้างนะครับ ก็บรรยากาศถือว่าดีมากเลย ตอนถ่ายรูปก็ระวังรถกันด้วยนะครับ ดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อนนะสำหรับช่วงนี้เราก็ขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ลัดเลาะแนวเขาไปเรื่อยๆเลย ก็จะผ่านหมู่บ้านบ้าง ลัดเลาะแนวเขาบ้าง ก็ขับกันยาวๆเลยนะครับ เส้น สี่บี ก็จะมีช่วงที่เป็นทางขรุขระหรือว่าทางที่ซ่อมถนนอยู่แค่นิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแค่บางช่วงนะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นทางที่ดีนะครับเพื่อนๆในบางช่วงนะครับ เราจะเจอดินสไลด์ลงมาบนถนนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตอนนี้มีฝนตกปล่อยๆนะครับ ด้านบนของภูเขาก็เห็นเป็นหมอกเลยครับ สวยมากเลยเพื่อนๆ แต่ว่าฝนตกถนนก็จะค่อนข้างลื่นนะครับ ก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงด้านหน้าของเราเนี่ยน่าจะเป็นซ่อมถนนนะครับ ก็จะเป็นทางขรุขระช่วงหนึ่งนะ ก็ระวังหน่อยนะครับ ยิ่งฝนตกด้วยยิ่งลื่นเลยนะตรงเนี้ยสำหรับกล้องติดรถยนต์ที่ใช้จะเป็นตัว เจ็ดสิบ ไมล์ Dashcam เอ็ม สามร้อย นะครับ รู้สึกว่าภาพค่อนข้างชัดทั้งกลางวันและกลางคืน หรือแม้กระทั่งในสายหมอก เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างที่อยู่ใต้คลิปเลยนะครับช่วงนี้เรากำลังขับขึ้นภูเขาสูงนะครับ เราก็จะเป็นเส้นทางในสายหมอกเลยนะครับ ดูจากเวลานี้นะครับ ก็คือเป็นเวลาประมาณเที่ยงห้าสิบสามนะครับ แต่ว่าหมอกนี้ถือว่าหนามากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขับระมัดระวังด้วยนะ ฝนตกปล่อยๆด้วย ค่อนข้างอันตรายนะครับ มีไฟตัดหมอกก็เปิดไฟตัดหมอกนะเพื่อนๆสำหรับทางช่วงนี้จะเป็นทางขึ้นเขายาวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ด้านบนก็จะมีหมอกจางๆนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนๆช่วงนี้จะเป็นช่วงขาลงนะครับ ก็เป็นการลงยาวๆเช่นเดียวกันนะครับ ยาวจัดยาวจริงช่วงนี้มีหลุมบางๆนะครับ ผมก็ค่อยๆหยอดนะ ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสายหมอกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนะครับ สังเกตว่าหมอกค่อนข้างจะหนามากเลยนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้หมอกจะหนากว่าช่วงที่เราผ่านมาช่วงแรกๆอีกนะครับ ควรขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ
อุ้ย
ห่างห่าง เปิดไม่ถ่าย
อุ้ยดูทาง อุ้ย เยอะเลย โอ้ยค่อยๆขับกันนะคะทุกคน อุ้ยตะก้อนใหญ่ๆ เธอต้องไปซ้ายปะ
ไม่ได้มานี่แหละ
ไม่หน้าเรามันใหญ่เกินไปไง
เออ อุ้ย
อุ้ย ทำไงน่ะ
เขาถอยนิดนึงแล้วก็ ไปอันนี้
ข้างๆมีหลุมใหญ่เห็นปะ
อืม อ๋อ
ต้องเตะก้อนหินออกก่อนปะ ต้องต้องให้ลงไปเก็บก้อนหินออกก่อนไหม
ไม่ต้องหรอก อ๋อนู้นมันมีนี่นี่หว่านะ
อืม
หลุม คอยบอก ตรงนั้นไม่ต้องเก็บไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเหยียบ เดี๋ยวเขาคล่อม
ตรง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  มาทางเขามาทางเขาอีกเยอะ เออ ตรงตรง ตรงไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ดูทาง อุ้ย นี่ระวัง
สำหรับช่วงทางไม่ดีที่ผ่านมานะครับ จะเป็นช่วงถนน สี่ บี ประมาณช่วงกิโลเมตรที่ สิบสาม นะครับ ก่อนที่จะออกจากเส้น สี่ บี นะครับ พอเราขับสุดทางของเส้น สี่ บี นะครับ จะเจอสี่แยกนี้นะครับ ให้เราขับตรงไปทางสะพานด้านหน้าได้เลยครับ ช่วงนี้เส้นทางจะไม่ค่อยดีนะครับ บวกกับฝนตกด้วยเลยทำให้ทางค่อนข้างจะเละหน่อยนะครับ พอเจอสามแยกนี้ให้เราเลี้ยวขวาเพื่อไปทางเมืองหงสานะครับ ตามป้ายบอกอีกประมาณ สิบ กิโลเมตรก็จะถึงเมืองหงสานะครับ แล้วก็เส้นทางช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีมากเลยครับ เพราะว่ามันจะขรุขระและก็ค่อนข้างแคบ ก็ให้เพื่อนๆขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทางที่จะเข้าเมืองหงสานะครับ ทางช่วงนี้ประมาณ สิบ กิโลเมตรนี้ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ แล้วก็เละ เพราะว่าฝนตกด้วยนะครับ สำหรับเส้นทางของช่วงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นทางที่แย่ที่สุดของทริปหลวงพระบางเลยนะครับ ก็คือถ้าผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ เพื่อนๆก็จะโล่งสบายเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในภายในเมืองหงสากันแล้วนะครับ เส้นทางที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แต่ว่าจะไม่มีเส้นแบ่งเลนหรือว่าเส้นแบ่งถนนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าดูดีๆที่นี่คิดว่าถ้าแบ่งเลนได้น่าจะมีสี่เลนนะครับ ตอนนี้เราแวะจอดที่ปั๊มปตท.ของเมืองหงสานะครับ เป็นปั๊มที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาแวะที่นี่ก่อนก่อนที่จะเดินทางไปที่หลวงพระบางหรือว่าจะเดินทางกลับด่านนะครับ เพื่อเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ ที่นี่จะมีร้านกาแฟด้วยครับ อเมซอน นะครับ ก็ท่านใดที่จะกินกาแฟก็แวะที่นี่เลยแนะนำ หลังจากที่เข้าปั๊มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขับตามทางไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ให้เราเบี่ยงไปทางขวานะครับ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆ พอมาถึงจุดนี้นะครับ จะเป็นทางที่เป็นสามแยกนะครับ ให้เราเลี้ยวไปด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าถ้าตรงไปเราจะเข้าไปที่โรงไฟฟ้าหงสานะครับ ช่วงนี้เราก็ขับตรงไปได้เลยครับ ถ้าสังเกตดีๆด้านขวามือของเรานะครับ ก็คือจะเป็นโรงไฟฟ้าหงสานะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะแวะถ่ายรูปวิวตรงนี้ได้นะ บรรยากาศดีมากเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงถนนเส้น สี่ เอ แล้วนะครับ ก็คือทางช่วงนี้จะเป็นทางขึ้นเขาแล้วก็ลงเขายาวๆเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเลนขาขึ้นครับจะมีสองเลนนะครับ ก็จะขับสบายๆหน่อยนะครับ แล้วพอเป็นเลนขาลงนะครับ ก็คือจะเหลือแค่เลนเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ขับระวังระวังกันด้วยนะครับ ด้านซ้ายมือของเราจะเป็นขนส่งเมืองเงินนะครับ เพื่อนๆที่ไม่ได้ขับรถมาก็สามารถที่จะมาต่อรถตู้จากจุดนี้นะครับ ไปที่เมืองหลวงพระบางได้เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามของขนส่งเมืองเงินนะครับ เพื่อนๆสามารถมาซื้อซิมโทรศัพท์ของประเทศลาวกันได้นะครับ ที่นี่ราคาไม่แพงนะ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทใช้ได้ประมาณ ห้าหก วันนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะ สามแยกนี้ให้เราขับตรงไปได้เลยนะครับ ก็จะมุ่งหน้าสู่ด่านพรมแดนลาวไทยนะครับ พอถึงจุดนี้แล้วก็จะใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงด่านพรมแดนของลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปทำเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าของเราทำเอกสารที่ร้านพี่พิมพ์มานะ ก็สะดวกสบายมากๆเลย เขาจะจัดเป็นจุดให้เราแล้วนะครับ ว่าอันนี้คือยื่นที่ตม.หรือว่ายื่นที่ศุลกากรนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากทำเอกสารที่ร้านพี่พิมพ์ก็สามารถไปดูคลิปหลวงพระบางตอนที่หนึ่งได้นะครับ ตามลิงก์ด้านบนเลยนะ หลังจากที่ทำเอกสารที่ฝั่งลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เขาจะให้ผู้โดยสารทั้งหมดนะครับ ลงรถนะครับ แล้วก็เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน แล้วรถนะครับ ค่อยขับข้ามไปอีกทีนะเพื่อไปรับผู้โดยสาร จากนั้นเราก็ขับตรงไปอีกนิดนึงครับ ก็คือจะถึงด่านพรมแดนของฝั่งไทยนะครับ จะมีช่วงเนินที่เป็นเนินเขานี่นะครับ ที่มันจะไม่มีเส้นถนน ให้เราเปลี่ยนไปวิ่งที่เลนซ้ายนะครับ แล้วเราก็เอารถมาจอดที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ให้คนนะครับ เดินลงไปทำเอกสารที่ศุลกากรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ศุลกากรมาตรวจเช็คนะครับ รถของเราว่าเรามีอะไรสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาหรือเปล่า อย่างเช่น พวกเหล้าหรือพวกเบียร์ครับ ถ้าเราเอามาเกินกำหนดนะครับ ตรงจุดนี้เขาจะดำเนินการยึดเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ฝั่งไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็อยู่ที่จุดข้ามแดนนะครับ ด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่านนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปของพวกเรา ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ